มาดูคู่เอกนำรายการกันครับศึกส.สมหมายพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน โกมีน ส.วรโชติพบกับทางด้านเจมส์ศักดิ์ ศักดิ์บุรีรัมย์ครับ เพชรบูรณ์เจอบุรีรัมย์ 118 ปอนด์สำหรับคู่นี้ โกมีน 3 ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยางโทนยอดอัศวินทรานสปอร์ตยก 2 แล้วก็หลังจากนั้นแพ้รวดครับแพ้ฝน 8 ชูวัฒนาครับแพ้คะแนนไฟแรก และไฟล่าสุดนี่แพ้น็อกเลยครับ ส่วนทางด้านเจมส์ศักดิ์ชนะคะแนนแสงวังชัย JSP ชนะคะแนนสกุลชัย เอ็กซิดิคอนยิมที่ศรีสะเกษครับล่าสุด ชนะคะแนนลูกเพชรเพชรเจริญที่เวทีมวยเจ็ดสี โกมีเนต ชิง 118 และดำเนินกับฝน8เดี๋ยวแพ้น็อกเลยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยกลับมาเป็นต่อแล้วด้วย แต่สุดท้ายครับไปโดนเข่าน็อกครับโกมีน ถือว่าน่าเสียดาย กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำเป็นผู้ห้ามบนเวที นี่ครับฉายาเขาครับซ้ายเครื่องจักร นี่คุณพ่อครับ ขึ้นถอดมงคลให้กับโกมีนเลยครับ สำหรับเจมส์ศักดิ์ไฟนี้มาใช้สีเสื้อของแปงกองปราบ โกมีนเป็นมวยแข้งซ้ายหมัดซ้ายรุนแรงครับฝีมือส่วนเจมส์ศักดิ์ฝีมือเหมือนกันครับแต่เป็นมวยขวาวงในก็ถือว่าใช้ได้ ดูยก 2 ยกแรกแฟนมวยก็ยังดูทิศทางลมกันก่อนครับ เจมส์ศักดิ์แฟนๆมวยหลายๆคน คงจะคุ้นหน้าคุ้นตา รู้จักกันเป็นอย่างดีครับชกออกตู้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ส่วนโกมีนเนี่ยซ้ายเครื่องจักรครับซ้อมอยู่ค่ายมวยสวรโชติ อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ ไฟนี้ มีขุนศึกเล็กเนี่ยมาช่วยปล้ำด้วย ส่วนเจมส์ศักดิ์ไฟนี้ครับ มาซ้อมอยู่กับค่ายมวยเกียรติเพชร ปล้ำกับพวกเดอะสตาร์พวกสตาร์บอยครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เน้นลูกแข็งแรงเลย แต่ถ้าเปรียบเทียบนะครับทั้งคู่เนี่ย เจ้าโกมีนเนี่ยเคยชนะน็อกเพชรชาติชายมาส่วนเจมส์ศักดิ์เนี่ยแพ้น็อกเพชรชาติชายมาวันนี้จะงูกินหางหรือเปล่า เคยเจอเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยมาทั้งคู่ครับตอนนี้ต้องเรียกเป็นพระครับเพราะว่าเพชรชาติชายนี่บวชอยู่ ก็บวชเป็นพระภิกษุอยู่นะครับตอนนี้สำหรับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยครับ เพิ่งบวชไปเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ วงใน ยังตีกันไม่ได้แยกออกมาครับกรรมการวรศักดิ์ คุณผู้ชม ก็สามารถติดตามรายการคู่มันมวยไทยครับมีไฮไลท์มวยมันๆแบบนี้มาฝากกันครับเป็นประจำ ช่วงนี้ช่วงฟุตบอลโลกครับทางหน้าจอ SMM TV ของเราเนี่ย คู่มันมวยไทยจะออกอากาศเวลา 1 นาฬิกาครับ แล้วก็จะรีรันในช่วง 9 นาฬิกาครับ 9 โมงเช้า ก็ชมได้อีกครั้งหนึ่งครับใครไม่สะดวกช่วงตีหนึ่งก็ 9 โมงกับเปิดดูเลยครับ ทางหน้าจอ SMM TV ก็จานดำครับ PSI กล่อง GMMZ CTH ครับมีหมดแล้วครับเปิดดูกันได้เคเบิลทีวีทั่วประเทศครับ ถ้าเคเบิลทีวีที่ไหนไม่มีบอกครับเอา SMM TV มาใส่ให้หน่อย ก็ฝากบอกต่อกันไปครับรายการมวยดีๆทางหน้าจอ SMM TV กลับมาแล้ว มีทั้งมวยไทยรายวันครับ ช่วงกลางวันบ่ายโมงครึ่ง มีคู่มันมวยไทยครับในช่วงดึกแล้วก็รีรันในช่วงเช้า 9 โมงและที่สำคัญครับมีการถ่ายทอดสด มวยไทยครับศึก SMM เจ้ามวยไทยทุกวันเสาร์เวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 8 คู่รวดครับทางหน้าจอ SMM TV แฟนมวยดูกันให้จุใจไปเลย กลับมาถ่ายทอดสดกันต่อครับเหมือนเดิมในวัน เสาร์นี้ครับเสาร์ที่ 28 เสาร์ที่ 28 มิถุนายนครับเปิดหน้าจอ SMM TV ตั้งแต่เที่ยงครับ ได้ดูกันแน่นอน สำหรับยอดค่าผ่านประตูในศึกส.สมหมายครับพฤหัสที่ 26 เนี่ยเก็บได้ 496,760 บาทต่างชาติเข้าชม 76 คน นี่เป็นยกที่3นะครับ ผ่านไป2ยกเนี่ยเป็นทางด้านเจมส์ศักดิ์เป็นต่อ 3-2 สำหรับผลการแข่งขันครับศึกสอสมหมาย คู่แรกฟ้ากระจ่างไทเกอร์มวยไทยชนะคะแนนน้องมอสลูกบ้านใหม่แสงนำชัย JSP ชนะน็อกเพชรอังคารแก้วสำริดยก4คนคบได้วอยวัฒนานนท์ชนะน็อกเอกโยธินสขสิริพงษ์ยก4เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนก้องธรณีปอยพยัคฆ์โสพลมั่งมีวอยวัฒนานนท์ชนะคะแนนสมรักน้อยสอนุชาและไฟป่าสอนรงฤทธิ์ ชนะคะแนน10 หมื่นสอตะกุดทองครับ นี่ผลการแข่งขันมาชมกันต่อ เจมส์ศักดิ์ใช้ฝีมือสู้วันนี้เอ้าโดนหมัดซ้าย เอ้าอย่าระวังครับระวังครับ แม่จังหวะตามน้ำนี่เต็มเต็มแข้งเลย ต้องระวังครับล้มแล้วอย่าซ้ำโกมีน โอ้ไปจังหวะตามน้ำยังไม่ทันกับหัวเต็มข้อเลยยังดีครับ เจมส์ศักดิ์นี่ต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ด้วยครับ โอ้โหนี่ถ้าเจมส์ศักดิ์ พลาด น็อกหรือว่าพลาดหลับลงไปนี่โกมีนเดือดร้อนเลยครับ ในจังหวะตามแบบนี้ต้องระวังเลยครับนักมวยสมัยนี้ต้องยั้งให้ทันครับ เอาซ้ายยาวๆโกมีน มียักคิ้วยั่วด้วยครับ ขยับเข้าหา ยังไม่ออกครับ แม่ จะล่อเจมส์ศักดิ์เดินเนี่ยเดินดีกว่าว้าวโอ้ยซ้ายลูกนี้ <laughs> หน้าสะบัดเลยครับ โดนซ้ายก็มีเข้าไปมีแหยงหรือเปล่า ตัวมีเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง เจมส์ศักดิ์ว่าไงครับเล่นวงในซะหน่อย ต้องแก้ด้วยใน เดินติดเดินชนครับ โกมีนขยับมาสายยาวอีกทีครับ นี่ก็ต้องระวังเลยครับ นอกจากแข้งแล้วยังมีหมัดด้วยครับ แม่เจมส์ศักดิ์อย่าประมาทเลย สถานการณ์ตอนนี้ครับโกมีนพลิกกลับมาได้เปรียบ5-2ครับ วันนี้สายเครื่องจักรจะทำงานหรือเปล่า แม่เจมส์ศักดิ์จะทำเป็นเล่นครับ เอาละยก4โกมีนขยับเข้าหาครับเจมส์ศักดิ์จะแก้อย่างไรครับยกที่ผ่านมานี่ไปโดนลูกหนักเข้าไปหลายเม็ด โกมีนขยับ มีแข้งขวามาครับ โอ้ยโดนซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยอะเม็ดนี้ เจมส์ศักดิ์ว่ายังไงครับจะเอาคืนยังไง ต้องแก้แล้วครับ โกมีน ยกนี้ มาคุมบ้างครับ เจมส์ศักดิ์เตะขวา จับคืนด้วยเข่า วงในครับเจมส์ศักดิ์เริ่มตีได้บ้าง เนี่ยล็อกแล้วต้องทำให้ได้เท โอ้โหแต่โดนเข่าโกมินดักเอาไว้ เอาละว่ายังไงครับเจมส์ศักดิ์ เมื่อลงล่างนี่เสียเปรียบคู่ชกนะครับ ไปลัดล่างเนี่ย เป็นมวยสูงกว่าต้องขึ้นบนให้ได้ครับ ขึ้นแล้วล็อกกระชากมาให้ได้ครับ ยังไงยังไง อ้าวหักทิ้งเลย โอ้โหเสียเหลี่ยมด้วยครับเจมส์ศักดิ์ลูกนี้ เตะซ้ายสกัด นี่สกัดครับรู้ว่าเจมส์ศักดิ์เนี่ยวงในแกโอเคครับ โกมีนนี่ไม่ให้เข้าเลยอ่ะ ดูครับเจมส์ศักดิ์โอ้โหเนี่ยครับต้องขึ้นอย่างนี้ให้ได้ครับ ขวางไว้นี่ครับลูกเก่งของเขามาแล้ว เจมส์ศักดิ์ ต้องแก้แบบนี้ครับ เอาวงในทำได้เดี๋ยวมีเฮ เอาละครับแบบนี้สนุกครับปัดล่างโกมินล้มลงไป ลูกเก่งลูกเด็ดมาแล้ว เอา ซ้ายมาครับโอ้โหโกมินเน้นลูกหนัก เจมส์ศักดิ์ต้องจับให้ได้ครับนี่ครับเข้าไปจับแล้วเห็นทางในใจนี่คิดอยู่แล้วครับว่าต้องจับให้ได้แบบนี้ เพราะว่าเห็นทางแล้วครับว่าโกมินเนี่ย พอโดนเข่าแล้วมีอาการ โอ้จะบี้ติด โกมินเดือดร้อนแน่ครับเหนื่อยครับแบบนี้ โอ้โห เห็นข่าวแกเห็นระเบิดหรือเปล่าครับเอ้าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ทัดมาลาเจมส์ศักดิ์ลงไปนอนแล้วครับ ดูครับศอกโอ้โห เม็ดนี้ งามหยดย้อยครับโกมีน สวรโชติ เจมส์ศักดิ์นี่จับตีได้แล้วเชียวครับสุดท้ายศอกพิฆาตครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่4ครับโกมีน นี่แหละครับพลิกสถานการณ์เอาชนะน็อกจนได้ครับ สุดยอดครับ โอ้โหเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ